สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กัน เป็นงาน One Piece นะฮะกับตัว DXF The Grandline Lady นะฮะ World หก กับตัว Nico Robin นั่นเอง ซึ่งตัวนี้คือจะเป็นหน้ากล่องแบบนี้นี่ อันนี้เป็นด้านข้าง อ่า นี่เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนี่ มา เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ตัวนี้จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ ก็คือเขาจะแยกมาเป็นฐานมีเป็นผ้าคลุม มีตัวมาเต็มๆ แล้วก็แยกส่วนหัวมาเป็นสี่ช่องแบบนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อ่าตัวฐานนะครับก็คือจะเป็นตัววงรีสีดำ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบรูเข้าไปข้างในนะฮะ นี่จะมีปั๊มอยู่ข้างหลัง นี่ แล้วก็เป็นตัวผ้าคลุม ผ้าคลุมจะมีเป็นด้านในจะเป็นสีแดง แต่ว่าด้านนอกเป็นสีดำ แล้วก็จะเป็นลายดอกไม้นะฮะ เป็นแบบกลมๆดอกไม้สีทองเนาะ แบบนี้นี่ นี่ แล้วก็ตัวนะฮะเขาจะห่อเป็นพลาสติกนะฮะ ช่วงล่างมาให้อีกทีหนึ่งแบบนี้ ตัวชุดของโรบินก็คือจะเป็นชุดเหมือนเป็นชุดดอกไม้ลายดอกไม้ตรงกลางนะฮะ เป็นชุดออกสี ครีมครีมนะขาวๆออกน้ำเงินอ่อนนิดนึง แล้วก็จะมีเป็นใบไม้ดอกไม้ มีโบชมพูข้างอ่าน้ำเงินข้างหลังนะฮะแบบนี้ มือก็คือจะเป็นอยู่ท่า flower ของเขาแบบนี้นะฮะ <coughs> ส่วนหัวนะครับ อันนี้ หัวจะเป็นอ่าทรงนี้นี่หน้าตายิ้มแย้มเบิกบาน ผมก็คือมีโบอยู่ข้างหลัง นะฮะ จะเป็นโรบินนะนี่ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่เนาะ อ่าเราน่าจะต้องใส่ผ้าคลุมก่อนเนาะ ตัวนี้จะเสียบเข้าต้องเสียบนะฮะ เพราะว่า ถ้าไม่เสียบมันจะมีเป็นลักษณะของรูที่แขนขึ้นมาเลย นะฮะนี่ อันนี้เราต้องใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็ใส่หัวปิดเข้าไปนะฮะ ประมาณนี้เลย นี่ น่ารักโรบินน่ารักมากเลยนี่ ส่วนเดือยจะมีเป็นรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะ ให้เราลองสังเกตดีๆอีกทีหนึ่งนะฮะ แบบนี้ นี่ชึบ นะฮะ ก็คือจะเป็นท่า ใช้ท่าของเขาอยู่เนาะนิโคโรบินนี่ประมาณนี้เลย รายละเอียดสีจะไม่ได้ไฮไลท์ส่วนไหนนะฮะ รองเท้าเขาจะเป็นส้นสูงสีม่วง นะฮะ ตัวขานี่ค่อนข้างสียาวสูงขึ้นมาเลยเนาะนี่ ทีนี้ความสูงนะครับ ตัวนี้นี่ จากในฐานเนี่ยจนถึงปลายผมมันจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะครับ นี่ตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้อยู่ สิบเจ็ด เซนก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เป็นไซส์มาตรฐานของ DXF อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ นี่ ใครชอบตัวนี้นะฮะก็ไปลองเลือกซื้อกันดูแล้วกันตัวนี้ยังมีที่ร้านเหลืออยู่นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะฮะตัวนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ